กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 39 ค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 39 ค่ะพี่ๆวันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทค่ะพี่ๆเนาะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทค่ะ พี่ท่านไหนสะดวกโอนหรือว่าพร้อมโอนนะคะ น้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะน้องยินดีส่งให้ฟรีนะคะ พระสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆนะ ปล่อยอยู่ที่ราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆเนาะ ราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อค่ะ 0990641307 ค่ะพี่ๆเนาะ 0990641307 ค่ะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องก่อนได้เลยค่ะพี่เนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆเนาะ4องค์ 1,000 บาทค่ะ เริ่มที่องค์แรกค่ะพี่ๆ พระผงพิมพ์ปิดตาค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระผงพิมพ์ปิดตาค่ะรวยทรัพย์ค่ะพี่ๆ หลวงพ่อรวยค่ะวัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะพ.ศ. 2538ค่ะพี่ๆนะพ.ศ. 2538ค่ะ ด้านข้างค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะหลวงพ่อรวยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ค่ำค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ค่ำค่ะ รุ่นเสาห้าค่ะพี่ๆนะรุ่นเสาห้าวัดวังว่าค่ะพี่ๆจังหวัดระยองค่ะพี่ๆนะจังหวัดระยองค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ พระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ๆนะเป็นพระกิ่งค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็น หลวงพ่อทวดพรหมวิหารสี่ค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดพรหมวิหารสี่ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระครูธรรมภาธรค่ะพี่ๆนะวัดพลานุภาพค่ะ ด้านหน้าค่ะ พรหมวิหารสี่ค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ดุลค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดบูรพารามค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ค่ะ2521ค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อดำวัดม่วงค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อดำวัดม่วงค่ะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะพี่ๆนะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ต่อไปด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพรค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะพี่ๆนะ ด้านหน้าเขียนหลวงพ่อดำวัดม่วงค่ะพี่ๆด้านหน้าเขียนหลวงพ่อดำวัดม่วงค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อใหญ่ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อใหญ่ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดหนองบัวระคอนค่ะพี่ๆนะวัดหนองบัวระคอนค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ2513ค่ะพี่ๆ2513ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ รุ่นคูณราบคูณยศค่ะพี่ๆนะรุ่นคูณลาภคูณยศค่ะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะหลวงพ่อคูณค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะเหรียญขวัญถุงค่ะพี่ๆนะเขียนเหรียญขวัญถุงค่ะด้านข้างค่ะ เสร็จแล้วด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไป องค์นี้เป็นพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ค่ะพี่ๆนะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะพี่ๆ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ค่ะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะสร้างเป็นที่ระลึกค่ะพี่ๆนะเขียนสร้างเป็นที่ระลึกค่ะด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆกันทุกรูปทุกองค์เลยนะคะต่อไปองค์นี้เป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆนะเป็นพระพุทธชินราชค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปองค์นี้เป็นพระพุทธโสธรค่ะพี่ๆนะเป็นพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่ๆ2460ค่ะพี่ๆนะ2460ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะเป็นรุ่นพิเศษค่ะพี่ๆเป็นรุ่นพิเศษค่ะองค์นี้พ.ศ. 2517ค่ะพี่ๆนะ2517ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ สำนักสุสานไตรลักษณ์ค่ะพี่ๆนะสำนักสุสานไตรลักษณ์หลวงพ่อ เกษมค่ะเขมโกค่ะพี่ๆจังหวัดลำปางค่ะพี่ๆนะพ.ศ. 2517ค่ะจังหวัดลำปางค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่หงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่หงค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อแดงค่ะ เป็นพระครูยานวิราชค่ะพี่หลวงพ่อแดงค่ะอายุครบ90ปีค่ะพี่นะอายุครบ90ปีค่ะ ที่ระลึกค่ะพี่นะเขียนที่ระลึกค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่ค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระรอดค่ะพี่ๆนะเป็นพระรอดค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ สมเด็จองค์ต่อไปค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่หมุนค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะอ๋อขออภัยค่ะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะปล่อยให้ในราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆน้องกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ